สวัสดีเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรับวันวาเลนไทน์ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็ add ไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภานะคะ เป็นวันมาฆบูชาใช่ไหมคะทุกคน ก็มาเช็คพลังงานยามเช้าให้กับทุกๆคนในวันนี้ ฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุขนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันจิตใจ มีพลังใจ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพื่อเริ่มต้นในการใช้ชีวิต แล้วก็เป็น guideline สื่อกลางให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน วันนี้ขึ้นในเรื่องของหนึ่งถ้วย อารมณ์ความรู้สึกของวันใหม่ ของสิ่งใหม่ๆ ของสัญญาณ ของความ ของความสุข ของการเริ่มต้น ความคิดถึง Soul Connection เอ่อ ความลึกซึ้งของความรู้สึก อารมณ์ของความรู้สึกบางอย่างนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณของการ ของการเริ่มต้นอย่างมีความสุขจริงๆ ของสัญญาณของข่าวดีจริงๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ข่าวดีแห่งความรัก ข่าวดีแห่งชีวิตใหม่ ข่าวดีกับสิ่งที่คุณกำลังค้นหา มันเป็นความรู้สึกของลึกอะไรที่มันลึกซึ้งมากๆ ลึกซึ้ง ความสุข ความดื่มด่ำ การค้นหาคุณค่า มัน มันสื่อในเรื่องของความรู้สึกของการวนเวียนนะคะ ของความคิดถึงความใกล้ชิด แล้วก็ใกล้ชิดในสิ่งที่คุณกำลังเจอ ใกล้ชิดในสิ่งที่คุณกำลังอยากที่จะเดินไปตามความฝันนั้นให้ได้ มันใกล้ชิด มันมีความรู้สึกดื่มด่ำบางอย่าง มันมีความรู้สึกที่ เอ่อ ที่ปรารถนาบางอย่างของความรู้สึก ที่คุณกำลังที่จะได้รับ ได้พบ ได้เจอ ได้สัมผัส เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อารมณ์ความรู้สึกของคุณลึกๆ ชัยชนะ ที่กำลังบอกให้คุณ ว้าว The Sun กำลังบอกให้คุณได้มั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ ถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเบาสบาย และมีความสุขในตัวเอง นี่คือสัญญาณของ The Sun สัญญาณของ Divine Masculine นะคะ ความสดใสแสงสว่างชีวิตของคุณสะท้อนถึงพลัง powerful ของคุณมากๆนะคะ ทุกอย่างเปิด คุณกำลังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คุณกำลังมีข่าวดีเข้ามาหาคุณ คุณกำลังมีโชคดีเข้ามาหาคุณ มีโอกาสดี มีโอกาสใหม่ๆ กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มากๆ กำลังได้ค้นหาตัวตนของตัวคุณเอง เจออย่างที่บอกว่าเป็น เป็น เป็นไพ่ที่ทรงพลัง The Hermit ทรงพลังในเรื่องของ วันนี้ เป็นพลังของ Divine Masculine และวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่คุณตามหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชัยชนะความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการเติบโตของคุณ คือจุดเปลี่ยนแห่งแสงสว่างในชีวิต แสงสว่างเกิดขึ้น The Sun เกิดขึ้น พลังเกิดขึ้น คุณจะเห็นการตัดสินใจเห็นแสงสว่างที่คุณจะมองเห็นทางความสำเร็จของคุณ คุณจะมีสุขภาพดี คุณจะมีพลังที่ดี คุณจะมีการเดินทางชีวิตที่เดินไปสู่เป้าหมายที่เร็วมากขึ้น เพราะใจคุณเริ่มมาพลังงานขับเคลื่อนเริ่มมาแรงขับเคลื่อนเริ่มเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของการเริ่มต้นแล้วก็ powerful แห่งอำนาจนะคะ ที่คุณกำลังเจอ อะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตมากๆเลย เรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิด ข่าวดีที่ไม่คาดฝัน อะไรบางอย่างที่ดุจดั่งที่จะเกินความคาดหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่กำลังจะเข้ามาก็เป็นความรักที่ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้เจอเขา ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้เจอคนแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าเขาคือคนรักของคุณ คือคู่รักของคุณ คือคนที่คุณได้เคยรู้จักกันมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมา คุณจะไม่น่าเชื่อ คุณจะมีความรู้สึกผูกพัน เป็นพิเศษ ว้าว คือ คือมันทรงพลังมากๆกับ กับ The Sun นะคะ ไพ่สำหรับนี้ คุณกำลังมีการเติบโตนะคะ อีกระดับหนึ่งของชีวิตในการตัดสินใจ หรือบางเรื่องที่เข้ามาหาคุณท้าทายความสามารถของคุณที่ใหญ่มากๆ ท้าทาย อารมณ์และจิตใจคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่ ที่จะรับมือหรือยากเหลือเกินที่จะตัดสินใจ แต่คุณ จัดการได้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก พลังงานของคุณในวันนี้เป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Seven of Cups อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว Ten of Cups อะไรกำลังจะเกิดขึ้น โอ้ <laughs> ไพ่ออกมาเองนะคะ รุนแรงเหลือเกินนะ Ace of Coins Ten of Cups ว้าว ความสุขทั้งนั้นเลย ความสุขแห่งความเป็นจริงของ ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวความฝันจินตนาการทุกคนมีทุกคนนะคะ ทุกคนมีความฝัน ทุกคนอยากเป็นอันนี้อยากทำอันนี้อยากมีสิ่งนั้น อยากมีบ้านอยากมีทุกอย่างเลย มีโครงสร้างแห่งความฝัน เรื่องราว ความฝันความคิดถึง จงไปให้ถึงความฝันของคุณ ไม่ว่าความฝันของคุณจะคืออะไร ความฝันของคุณอยากที่จะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีชีวิตที่สุขสบายใจสุขสบายกาย ไม่อยากที่จะเป็น ไม่อยากเป็นทุกข์ ไม่อยากที่จะคิดเยอะในเรื่องของการเงิน ไม่อยากทุกข์ในเรื่องของการเงิน ไม่อยากทุกข์อะไรเลย การรักตัวเองทำให้เราไม่ทุกข์ การรักตัวเองไม่ทำให้เราเจ็บ เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยคุณต้องเต็มตัวเองก่อน รักตัวเองให้เป็นอย่างแท้จริงก่อน เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดความรักที่มีคุณค่าเข้ามา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณโสด แล้วคุณรู้สึกว่าใช้ชีวิตอย่าง อย่างที่มี activity การผจญไปเอาผจญภัยความท้าทายที่มากขึ้น ทำให้คุณเติบโตและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คุณจะได้เจอความรักที่มีคุณค่าและดีมากๆเลย นี่คือความรักรักแท้บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณรู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นคำว่าครอบครัวจริงๆนะคะ Energy พลังงานของคุณจะเปลี่ยนเพราะว่าความฝันของคุณคือความรุ่งเรืองของชีวิต คือเงินที่เหมือนช่วงนี้เหมือนจังหวะนี้เหมือนเหมือนความฝันที่คุณมีหรือว่าแผนเป้าหมายของคุณ ที่คุณอยากที่จะเจอมันคือความรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ที่เติมเต็มไปด้วยความสุขจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่เข้ามา มีเงินไหลเข้ามา มีเงินทองกอบโกยเข้ามา มีเงินเข้ามาหลายช่องทางมากขึ้น มีความสุขอบอุ่นมากขึ้น กำลังที่จะได้รับของขวัญพิเศษเซอร์ไพรส์ หรือกำลังที่จะได้โบนัส หรือว่าเงินปรับอะไรบางอย่างเกิดขึ้น offer support บางอย่างเกิดขึ้น นี่คือข่าวดีมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณรู้ว่าความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริง สิ่งที่คุณทำไว้แล้วกำลังเกิดผลกำไรในชีวิตที่ต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นๆ ที่หลายช่องทางมากขึ้น คือความสุขภายในใจของคุณ คือพลังในใจของคุณ คือ timing การรอจังหวะที่จะใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบ คุณกำลังก่อร่างสร้างชีวิตไปสู่การเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การตลาด การจัดการนะคะ หรือว่าวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆนานามากมาย ทุกอย่างต้องใช้เงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเงินคือสิ่งที่สำคัญปัจจัยหนึ่งของชีวิตที่มากๆ แต่คุณก็กำลังจะได้สิ่งนั้น เพราะว่าคุณกำลังลงทุนลงแรง คุณอาจจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในตอนนี้เวลานี้ แต่สิ่งนั้นคือผลกำไรที่มันจะทำให้เราได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จโดยการที่มีเงินไหลเข้ามา มีผลกำไรตอบโจทย์เรามากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่คุณฝัน ได้เป็นในสิ่งที่คุณฝัน ได้เป็น ได้เป็นสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวเซอร์ไพรส์และโชคดีมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะ เพราะความสุขคือความจริงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสุข ความสำเร็จที่แท้จริงของชีวิตคือความสุข ตราบใดที่เราค้นหาความสุขของตัวเองไม่เจออย่างแท้จริง เราจะยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าตราบใดที่คุณค้นหาตัวตนของตัวคุณเองเจอแล้ว นั่นคือคุณประสบความสำเร็จ และเป็นความสำเร็จที่สูงสุดจริงๆ เช่น คุณอาจจะค้นหาตัวตนของตัวคุณเองเจอ ว่าจริงๆแล้วคุณคือใคร คุณเป็นใคร หรือคุณทำงานไหนแล้วคุณมีความสุขกับมัน ทำมันไม่ ทำมันได้ตลอดทั้งชีวิต เช่นเปิดร้านกาแฟรู้สึกมีความสุข enjoy กับการ สูดกลิ่นกาแฟหอมๆ ทำให้ลูกค้ามีความสุขในการรับดื่มด่ำกับกาแฟ คุณมีความสุข คุณสามารถเปิดร้าน คุณสามารถอยู่กับคลุกคลีอยู่กับกาแฟ ร้านกาแฟไปได้ตลอดทั้งชีวิต ยิ่งมีความสุข ยิ่งสบายใจ ยิ่งต่อยอดสาขาได้ นั่นคือการค้นหาฝีมือของคุณ เพราะว่าคุณดื่มด่ำกับความสุขนั้น คุณมีความสุขแล้ว คุณประสบความสำเร็จแล้ว แต่ทางกลับกันถ้าเราทำงานเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเราไม่มีความสุข ถึงแม้เราจะมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเราไม่มีความสุขเลยในชีวิต เราก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ต้องถามตัวตนของคุณเจอให้ได้ เพราะว่านี่คือสัญญาณของความสุขความฝันค่ะ ไม่รู้นะ คือ กวินมีมุมมองว่าความสำเร็จที่แท้จริงอย่างยั่งยืนมั่งคั่งคือความสุขของชีวิต นั่นคือความสุขอย่างที่แท้จริง แต่กวินกลับมองว่าอะไรที่ความสุขที่คือถ้าตามหาความสุขไม่เจอ มันจะไม่ใช่ความสำเร็จของชีวิต แต่ท่านอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างก็ได้นะคะ แต่ว่า The Magician เพราะเมื่อไหร่ที่เราหมกมุ่นอยู่กับความสุขของตัวเอง กับสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เรามีความสุข เราจะทำมันได้ดี และไปได้ไกลมาก เราจะเป็นตัวของตัวเอง เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุข The Magician เพราะคุณจะเป็นคนที่มี เป็นคนที่มีพลัง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว มีความเก่ง มีความสามารถ เป็นผู้นำ เพราะว่าสิ่งที่คุณเสาะแสวงหาสิ่งที่คุณมั่นใจ มันจะเกิด เกิดจากการคิด การวางแผน การสร้าง การลงมือ การตื่นรู้ในตัวเอง การพัฒนาตัวเอง นั่นคือ ไม่มีความสุขใดที่ ที่แท้จริง ไม่มีความสำเร็จใดที่แท้จริง ถ้าความสำเร็จนั้นไม่เจอ ไม่เกิดจากความสุขของตัวคุณเอง นี่คือ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อ จริงๆนะคะทุกคน ไม่มีความสำเร็จใด ที่แท้จริง ถ้าความสำเร็จนั้นไม่เกิดจาก ความสุขของคุณเอง อืม อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก มีใครต้องการ สื่ออะไรบางอย่าง การตามหา การรอคอย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรา เรายังคง ถ้าเราไม่มีความสุข เราก็จะไม่หยุดตามหา แต่ถ้าเรามีความสุขแล้ว เราจะอยากที่จะค้นหาความสุขเราไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ <laughs> ทำไมวันนี้รู้สึกแปลกๆนะคะ รู้สึกมันมีคำ คำนี้ขึ้นมา อืม อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ไพ่ก็มีความมหัศจรรย์มากเลยนะคะ Knight of Swords Judgment สิ่งที่คุณตามหากำลังมา สิ่งที่คุณตามหากำลังที่จะ เกิดขึ้น กำลังทำให้คุณได้ตัดสินใจ คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆเลยขอบอก เพราะอย่างที่บอกความสำเร็จนี่คือสัญญาณของความสำเร็จที่ ที่คือการลงมือการสร้างการทำ คุณกำลังได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นี่คือความ ความจริงของชีวิตความกระจ่าง ความสำเร็จ การทุ่มเทด้วยแรงใจแรงกาย ด้วยความมุ่งมั่นและจริงจัง คุณจะประสบความสำเร็จ อะไรบางอย่างกำลังกลับมาทำให้คุณได้ตัดสินใจ ให้เริ่มต้น Judgment นะคะ บทลงโทษ คำพิพากษา การผลลัพธ์ของการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณเตรียมตัดสินใจ คุณเตรียมที่จะได้โยกย้าย คุณเตรียมที่จะยอมรับกับความจริงที่กำลังจะปรากฏ และเดินหน้าต่อ The Fool เดินหน้าต่อสิ่งที่ดีกว่า เดินหน้าต่อกับหนทางชีวิตใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆ เพราะ The Fool การเริ่มต้น แฮปปี้ ความสุข การก้าวออกไป การเริ่มต้นใหม่ อะไรที่คุณไขว่คว้า อะไรที่คุณกำลังกอบโกย สิ่งนั้นกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาท้าทาย การตัดสินใจ การเดินทางชีวิตของคุณ คุณกำลังมีเส้นทางใหม่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณต้องการความสำเร็จในชีวิตจากความสุขที่คุณทำจริงๆ อะไรที่ อะไรที่ไม่ใช่ความสุข The Empress Six of Wands King of Cups Ten of Wands อะไรที่ไม่ใช่ความสุขของคุณอย่างแท้จริง ความสำเร็จนั้นมันอาจจะเกิดขึ้น แต่มันเหนื่อย มันท้อ มันหนัก มันล้าในชีวิต มันทำให้สุขภาพร่างกาย หลายๆสิ่งหลายอย่าง มัน มัน มันเกิดความเจ็บป่วย เกิดจิตใจที่ย่ำแย่ แต่มันประสบความสำเร็จ แต่หลังจากนั้นคุณอาจจะต้องตามหาความสุขอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ว่าจริงๆแล้วคุณคืออะไร เพราะชีวิตคือการเดินทาง แต่ถ้าคุณมีความสุขอย่างแท้จริงกับสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตาม มันคือความสำเร็จแห่งความสุขที่จะนำพาให้คุณได้ปรับเปลี่ยนเลเวลของตัวคุณเองไปอีกระดับหนึ่งของชีวิต หรือว่าอีกในการค้นหาจุดจิตวิญญาณของคุณบางสิ่งบางอย่างเพื่อเติบโตไปสู่ความสำเร็จในคุณวุฒิวัยที่สูงมากขึ้น ในบางท่านนะ Five of Wands เพราะคุณกำลังสู้อยู่ คุณกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง หลายๆท่านกำลังค้นหาตามหาตัวตนของตัวคุณเอง จิตวิญญาณของคุณที่พัฒนาในระดับต่อไป เปลี่ยนคุณวุฒิวัยที่สูงมากขึ้นในระดับจิตวิญญาณแล้วก็ บนโลกมนุษย์ใบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ ที่ได้ยินแล้วก็ Three of Cups เกิดขึ้นการเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ทุกอย่างมาต้องทุกอย่างต้องแลก แลกด้วยเวลา แลกด้วยการลงทุน แลกด้วยการเรียนรู้ ถึงจะมีความรู้ถึงจะมีประสบการณ์ แลกจากความเจ็บความเหนื่อย แลกจากเวลาที่เรานอนน้อย แลกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนานามากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราไม่มีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้น เราจะรู้สึกว่าเราฝืนมัน เราฝืนมัน เราไม่อยากทำ แต่เราต้องทำ เพราะ เพราะว่าเราจะต้องยังคงต้องใช้ชีวิต ยังคงต้องนะคะ เหมือนกับยังตามหาตัวเองไม่ได้ มันก็เกิดเป็นภาระ เกิดเป็นความคิดความเครียด ความตึงเครียดภายในร่างกาย เพราะฉะนั้นก็ดูแลใส่ใส่ใจสุขภาพนะคะ ร่างกายด้วย ถ้าจิตใจเราดี อารมณ์เราดี พา มีเรามีความสุข ร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราสามารถหลั่งสารอะไรบางสิ่งอย่าง ซึ่งเป็นสารความสุขได้ มันจะทำให้คุณมีโมเมนต์บางอย่างนะคะ ในการขับเคลื่อนตัวเองไปสู่พลังงานบวก ทำให้เราอาจจะคิดอะไรบางอย่าง มี passion มีการ active ในตัวเองมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่าลองกล้าแล้วก็ลุยสิ่งใหม่ๆ มันอาจจะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่คุณแบบ เฮ้ย ฉันจะสู้สักตั้งหนึ่ง ฉันจะออกไปตามหาความฝันของฉันสักครั้งหนึ่ง ออกไปอยู่ที่สงบสงบเงียบๆกับตัวเองสักครั้งหนึ่ง ออกไปสู้กับความคิดความรู้สึกของตัวเอง คุณอาจจะได้ตามหาตัวเองเจอหรือค้นหาอะไรบางอย่าง เจอที่ลึกๆแล้วคุณต้องการอะไรในในชีวิตของตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณค้นหาตัวเองแล้ว เจอแล้วยินดีด้วย เพราะนั่นคือความสำเร็จที่มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าคุณ คุณคุณค้นหาตัวเองเจอแล้ว มันจะรู้สึกโล่ง มันจะรู้สึกเบาสบาย เพราะมันคือตัวตนของคุณ มันคือสิ่งที่คุณอยากทำอยากมุ่งหวังคือชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น และก้าวระดับไปสู่จักรพรรดิผู้ เติบโต ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิหน้าที่การงานการเติบโต แล้วก็ความรับผิดชอบในคำว่าครอบครัวหรือว่าคำว่าความรักคนรักนั่นเอง ว้าว อย่าลืมที่ดูแลสุขภาพนะคะ ออกกำลังกาย จิบน้ำเปล่าบ่อยๆนะคะ ในระหว่างวัน คุณกำลังมีข่าวดีเฉลิมฉลองความสุขนะคะ การนัดเจอ นัดพบ นัดเดท สละโสด หรือว่าข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ การเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมาก ทีนี้มาดู Oracle ค่ะสำหรับนี้ สิ่งที่ยืนยันคำตอบ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณ Love ว้าว ปลาทองนะคะทุกคน จริงๆด้วย Spiritual Growth จริงๆด้วยว่าทำไม ทำไมถึงอ่านไพ่เป็นในเรื่องของ ความ สำเร็จ ของชีวิตอย่างที่แท้จริงคือความสุขจริงๆ เพราะว่า จิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโต จิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโต จิตวิญญาณของคุณกำลังเปลี่ยน คือคุณมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง คุณมีการเติบโตในชีวิต คุณกำลังค้นหาตามหาสิ่งที่คุณฝัน อะไรก็ตามแต่ที่คุณเข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้ Love ความรักในตัวตนของคุณ คุณค่าในตัวตนของคุณ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าในระดับจิตวิญญาณของคุณ ในทุกๆอย่างของเซลล์ร่างกายของคุณ เปลี่ยนพลังงานแห่งการเติบโต ในด้านจิตวิญญาณ ทำให้คุณได้พัฒนาบางสิ่งบางอย่าง ได้ตื่น ตื่นรู้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างที่ ที่อยากจะทำ อยากที่จะเป็นและประสบความสำเร็จ มากๆเลยนะคะ นี่คือปลาทองแห่งการเติบโตในด้านจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้การพัฒนาการต่อยอด ความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ โชคดีแห่งชัยชนะชีวิตความสุขที่ออกมาจากสิ่งที่คุณ เกิดมาเพื่อเป็น เกิดมาเพื่อทำอะไรบางสิ่ง ว้าว Happiness ความสุขจริงๆทุกคน ในคลิปนี้สิ่งที่ไพ่ต้องการบอกคือ คือความ ความสุข happiness อืม วันนี้วันพระนะ Success มีบางสิ่ง หรือ higher self ของคุณต้องการให้คุณประสบความสำเร็จ ต้องการให้คุณมีความสุขในวันนี้ตอนนี้เวลานี้ ได้พบเจอเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่คุณตามหา จงเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าคุณเป็น The Empress Divine Feminine คุณมีค่าคู่ควร ว้าว The Sun เกิดขึ้นอีกครั้ง Romance ความรัก Bird Flying News is on the way แล้วก็ โอ้โห สวยงามมาก ๆ ค่ะทุกคน มีแต่ไพ่ดีๆ Butterflies มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Star Guarantee Success ความรัก Rose is in the air ออกไปตามหาความรัก คุณจะได้ความรักที่เข้ามาหาคุณ ข่าวดีกำลังโบยบินมาหาคุณ คุณกำลังได้เฉลิมฉลองความรักความสุขกับใครบางคน Bridge Successful Overcome a problem a problem นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จปัญหา จะถูกแก้ไข อะไรที่มันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ จะประสบความสำเร็จจะเชื่อมโยงระหว่างความรักความสัมพันธ์ จะเชื่อมโยงให้คุณได้เดินก้าวข้ามผ่านสู่ความสำเร็จมากๆ นี่คือ The Star หนึ่งท่านในนี้คุณเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ หน้าที่การงานที่เป็นดวงดาวที่เป็น The Star เลย ว้าว นี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น The Sun Happiness and Well-being ความสุขเริ่มต้น ความสุขสดใส อย่างที่บอกว่า The Sun ขึ้นสองใบ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่คุณจะมีความสุขสดใสมากๆ เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่สวยงาม เป็นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้มองเห็นปัญหา คุณจะได้มองเห็นคำตอบ คุณจะได้มองเห็นความสำเร็จ คุณกำลังได้เห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น The Star แล้วก็ The Sun ขึ้นคู่กัน คุณจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเซอร์ไพรส์ สิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณวาดฝัน สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้กำลังจะเกิดขึ้นจริง และบอกได้เลยว่าถ้าคือความสุขคือ happiness คือความสุขจริงๆ คือความสำเร็จอย่างแท้จริงที่คุณตามหา ถ้าคุณมีความสุขเล็กๆน้อยๆทุกวันนี้คุณก็จะมีความสุขถึงแม้คุณยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง หรือคุณอาจจะยังขาดอยู่ก็ได้ ยังยังขาดยังยังไม่ได้เติมเต็ม ยังไม่ได้มั่งคั่ง ยังไม่ได้มีบ้านมีรถยังต้องผ่อนอยู่ หรือว่ายังไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเอง ยังกำลังกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ แต่คุณมีความสุขนั่นคือคุณประสบความสำเร็จแล้ว และคุณก็เป็นที่รักนะคะ ที่น่าอิจฉาของเพื่อนๆคนรอบข้าง เพราะคุณมีความสุข สวยงามมากๆเลย นั่นแหละทำไมถึงต้องแบบ มันเซอร์ไพรส์พลังงานความสุขเกิดขึ้น เพราะความสุขของคุณคือแรงดึงดูดอันมหาศาล ที่จะทำให้คุณได้เจอข่าวดี โอกาสงาน โอกาสสัมภาษณ์งาน performance ของคุณที่สูง ที่เติบโต เพราะความสุขจะทำให้เรามี มีแรงกระตุ้นในการสัมภาษณ์งานดี มีไอเดียดีๆ มีไกด์ดีๆ มีเพื่อนดีๆ มี ดึงดูดสิ่งที่เข้ามาดีๆ เพราะว่ามันเป็นพลังงานบวกค่ะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานบวก จริงๆ เพราะว่า มันคือการเปลี่ยนแปลงในตัวตนของคุณ Butterfly ไปสู่ความสำเร็จ คุณจะมีสีสัน พอคุณมีความสุข คุณจะมีสีสัน มีความสุขที่ได้แต่งตัว แต่งหน้า แต่งตัวสวยๆไปทำงาน หรือว่าไปออกกำลังกาย คุณมีสีสัน คุณมีสีสันปุ๊บ คุณมีพลังงานดี คุณกล้าที่จะกล้าทำสิ่งนั้น ลองสิ่งนั้น เผชิญสิ่งนั้น ยิ่งมีความสุข ยิ่งดึงดูด โอกาสดีๆเข้ามา โอกาสงาน โอกาสเงิน ทำงานได้ดีขึ้น สร้าง performance ดีขึ้น ได้โบนัสเยอะขึ้น ได้ปรับเงินเดือนเยอะขึ้น หรือว่าได้งานใหม่ ได้สังคมใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้ความรักครั้งใหม่ ที่ energy เดียวกันกับคุณ จากที่เคยปิดโอกาสอยู่ๆคุณก็มีความสุข อยู่ๆคุณก็ล่องลอยกับตัวเอง อยู่คุณก็รู้สึกว่า เออ พอมีความสุขปุ๊บ อ่ะ ลอง ลองเปิดทาง ลองเปิดใจ อยู่ๆคุณได้เจอใครที่มาไกล ได้เจอใครที่เป็นพลังงานเดียวกันกับคุณ ในคลื่นพลังงานที่เขาก็มีความสุข คุณก็มีความสุข แล้วคุณกับเขาต่างคนต่างเปิดทางเปิดใจ แต่อยู่คนละที่ แต่ได้มาเจอกัน ในระหว่างกลางของชีวิต ในระหว่างกลางของสะพาน ความรักเหมือนสะพาน ที่ทำให้คุณและเขาเชื่อมโยงมาหากัน จิตวิญญาณของคุณและเขาเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน อืม สวยงามมาก ข่าวดีจากแดนไกลกำลังมาหาคุณ ใครบางคนที่อยู่ไกลกำลังจะส่งข้อความ จะขอนัดเจอคุณ จะสารภาพความในใจ จะเปิดเผยอะไรบางอย่าง จะมีการมั่นหมาย จะมีการได้เยี่ยมเยียนซึ่งกันและกัน จะมีการได้เริ่มต้นใหม่ของกันและกัน ว้าว รู้สึกแล้วก็ได้ยินแบบนั้น อืม สวยงามมากๆค่ะ ไพ่สวยงามมากเลย ว้าว ทีนี้ no need to worry there's something better ไม่ต้องกังวล มีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่ สิ่งที่ดีกว่า เมื่อ The Sun เกิดขึ้นแล้ว คุณจะเห็นแสงสว่างทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุข คุณจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วง If you believe ถ้าคุณเชื่อ don't stop ask your angel Don't stop. Ask your angels. เชื่อในนางฟ้าของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะ ถามนางฟ้าของคุณ ทิ้งคำถามไว้ในใจ สิ่งที่สิ่งที่คุณต้องการอยากที่จะรู้ Reconsider การทบทวน การพิจารณา Forgiveness การเรียนรู้แล้วก็ให้อภัย การทำบุญทำทานนะคะ เป็นผู้ให้ ว้าว ไพ่อยากจะบอกอะไร <laughs> แปลกมาก ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เชื่อว่าหลายๆท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดึงดูดคุณให้คุณได้ เอ่อ เหมือนทำบุญอโหสิกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่า forgiveness เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ แล้ววันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ คิดดีทำดี ลงมือทำจะประสบความสำเร็จแน่นอน อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย มีสติมีสมาธิกับตัวคุณเองเสมอ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร เอะใจอะไรนะ พอหนึ่งถ้วยเกิดขึ้น The Sun เกิดขึ้น เอะใจกับความรู้สึกพลังงานก่อนว่าควรที่จะไว้ใจหรือควรที่จะอย่างไรนะ เอะใจนั่นคือสัญญาณของสัญชาตญาณของคุณว่าคุณจะต้องหยุดนิ่งเพื่อคิดทบทวนมีสติกับตัวเองก่อนตัดสินใจก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ